สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้กับช่อง BT DFER นั่นเองนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม ROV วันนี้เราจะมาเล่น Alice นะครับ ก็คือถ้าเล่นไม่เก่งเนี่ยคือไม่ต้องสงสัยกันเลยนะครับ เพราะว่า เราห่างหายจากเกมนี้ไปนานมาก 1 เดือนอะทุกคน ซึ่งมันนานมากจริงๆ มาดูกันว่าตานี้เราจะเล่นแย่หรือเล่นดีหรือสนุกหรือจะอะไรแค่ไหนก็ไปชมกันเลยครับ เกมเริ่มแล้ว LLL อัปเดตมาใหม่ก็คือมีอะไรเต็มแมปไปหมดก็ไม่รู้เนี่ย มีไอเทมให้เก็บด้วยครับ แต่ ทำไมเราไม่เก็บ ทำไมเราไม่เก็บ ช่างมันเถอะ จังหวะนี้มีการส่งอีโมจิให้เพื่อนเลยนะครับ เพื่อนส่งกลับด้วย เพื่อนเล่นด้วย ส่งไปอีก มาดัก ตีนกกันนะครับ จังหวะนี้ อะไรจะมาลงจะมาลาดอะไรไม่ได้ ไม่ได้ มาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลยไป โอ้โดนดึงแล้วครับ โดนดึง ไม่ อย่าทำหนู อย่าทำหนู อย่าทำหนูสิครับ เป็นยังไง ทำเสียงอ้อนหน่อยไม่ได้เลยนะ นาคอจะมาล้วงเงินหรือ รู้หรือเปล่าขาอาริสเนี่ย มันใหญ่แค่ไหน ตี 2-3 ทีไม่แตกนะครับ เพื่อนกับเธอ ไม่กลับเรากลับแล้วนะ มาเล่นกลางบ้าง โยน skill แบบมั่วๆ แล้วก็ไม่โดนด้วย ฟอร์เรนยังไง มีปัญหาแล้วครับ มีปัญหาหรอ ฟาดไปหนึ่ง งงไปหนึ่ง กลับเลนดีกว่า กลับเลนดีกว่า อ้าว กำลังบวกกันเลย กำลังบวกกันเลย คลิปโง่จะทำให้ฉันดูแย่ โยน skill ว่าวอีกแล้วจังหวะนี้ ตีมังกรไหมเพื่อน จะตีไม่ตี ตี ไม่ตี ยังไง เพื่อน ช่วยชัดเจนกันหน่อยสิ คิดจะรุมกันงั้นหรือ เอ้ย ไม่ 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 อ๋อ ทำกับอลิสได้ยังไง โอ้ย โดน เพื่อนหนีก่อนครับ เพื่อนหนีก่อนครับผม จะว่าไปทีมเราก็ดีอยู่นะเนี่ย ไฟกันเก่งจริงเนี่ย ได้คิวด้วย ยังไง ทีมดีก็อย่างเงี้ย <laughs> ไม่น่าพูดเลย เพื่อนตายหมดแล้ว มีใครอยู่ในพวกอะเปล่าอโยน มีหรือเปล่าวะ ไปเคลียร์คลิปดีกว่า คลิปโง่คลิปโง่ โอ้ย อะไรเนี่ยเวเลสไม่อย่าทำร้ายกันเลย ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ขอเติมเลือดก่อนดีกว่า มีปัญหาคลิปตอนนี้ยังไง ทีมเรานี่ก็บอกเก่งจริงเลย อย่ามานะ ปลาอะไรเอ้ย เกือบไปแล้ว อย่ามาห้าอลิสเวเลสกันตายแล้วเวเลส เพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อย ดู ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเอามันดิเอามันเอามัน หนีอีกแล้วอ่ะ เอ้ยไม่ไล่เลยไม่ไล่เลย ตอนนี้เราโดนฟอร์เรนตามอย่างรุนแรง กลับแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไม่เห็นด้วย <laughs> โอ้ยเพื่อนระวังตายซะแม่ แค่ลูกหมาลีอาจมาสู้กับเด็กเตี้ยงั้นเหรอ บ้าไปแล้วนาคอสอย่านะ อย่านะนาคอสไปเถอะ ไม่ เอามัน คาเฟ่นี้สวยมากครับ ขอบคุณขอบคุณ แต่ป้อมเราจะแตกหมดแล้วเนี่ย ทีมเรามันดีมากเนี่ย เคลียร์ creep วนไป เคลียร์ creep วนไป เคลียร์ creep วนต่อเลยจ้า อย่าเพิ่งบอกกันสิ เอามัน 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 เออ สวยงาม ยังไง เปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวอ่ะ กินตัวเปรี้ยวเหรอ <laughs> เฮ้ย เอ้ย ตายไปซะ สวย ยังไง พลังทีมเวิร์ก เคลียร์ creep ก่อน creep นี้เข้าเก่งจริง นาคอสอย่านะ ไม้หวนนะ หนีเก่ง ฟาด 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 ฟาดเข้าไป เมื่อไรจะตาย damage ไม่มีเลยจับ ไม่มีเลยจับ <laughs> ก๋วยจับ พูดอะไรของแกเนี่ย โบโต เอาของกันไหมเพื่อน เอาของไหม ดักพุ่ม ดักพุ่ม โอเค เฮ้ย ได้นาคอส ได้นาคอสนะ โอ้ย ฟลอเรนติโน มาทำไม เอาแกก่อนก็ได้ เสนอหน้าดีนัก เฮ้ย รันไม่ทันเลยอ่ะ ยังไง นาคอส ห้าวเหรอ ห้าวเหรอ เอ๊ะ ตายเลย โดนไม้หวด ยังไง damage 100 ล้าน ไม่อยากจะพูดอะครับ ไม่อยากจะพูดนะน้องๆ <laughs> เริ่มเหมือนเด็กเอ๋อแล้ว ไม่ไหว ไม่ไหว ตี ตีเข้าไป ตี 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 เราได้ป้อมมา2ป้อมแล้วนะเนี่ย ชื่อที่ชื่อเราขึ้นเนี่ย เอ็นได้ไหม เอ็นได้ไหมเพื่อน ต้องเอ็นแล้วจังหวะนี้ อ้าว ไม่เอ็นก็ได้ หนีเถอะ ฟอร์เรน หนีเถอะ ถอยก่อนไหม ณ ขณะนี้ ป้อมของเราใกล้จะแตกหมดแล้ว โปรดระมัดระวังด้วย เข้าไป เข้าไป ยิงคีปน้อยๆ อย่ามาหาวนะ เรามีกันหลายคนนะ อย่ามาหาว อย่ามาง่วงนอนนะ ต้องได้แล้วจังหวะนี้ เอามันเลย สวย ฟอเรน love you เก่งมากอะ หนีไปไหนนะคอส จะหนีไปไหน เข้ามาก็ตายสิ เฮ้ย หนีเข้าไป หนีไงแกก็ต้องตายปะ ขอบัฟฟ้าก่อนนะเพื่อน มานาใกล้หมดแล้ว เอามังกรกันเถอะ โอเค ตีเข้าไป ไม่น่าเกิดมันเป็นมังกรเลยโดนตีเล่นไหม ตีป้อมนี้กันเถอะ สวยครับผม ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป โอเค อย่าเข้ามานะ อย่าหาวนะ อย่าหาวนะ อย่ามาง่วงนอนนะ ไป ไป บอกให้ไป ได้คิวก่อนตายแต่ว่า ถอยครับผม ถอยครับผม ได้หรือเปล่า จบเลยเหรอ จบเลยใช่ไหม อยากมีซีนอะ จบกันจริงๆหรอ แต่ เงี้ยๆๆใครได้ MVP คาเพนี่ สมอยู่นะ ว่าไป อ่ะ กดไลค์ให้ทุกคนเลย กดไลค์ให้ทุกคนเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเล่นเกม ROV ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ